5:09 วันพุธที่ 5 มีนาคม 2568 ครับ ครับ ท่านดูนะฮะ ตอนนี้ บริเวณที่อยู่ตรงนี้คือ สวนสาธารณะริมพุง อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครนะครับ บริเวณตรงนั้นเป็น องค์การบริหารส่วนตำบลเต่างอยนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะเป็นสถานที่ราชการไม่ทราบว่าเป็นเทศบาลตำบลเต่างอยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่สวนสาธารณะ ริมพุง ริมพุงพุงก็คือน้ำพุงนะน้ำพุง เดี๋ยวผมจะให้ดูบริเวณโดยรอบคร่าวๆก่อน วันพุธนะฮะวันพุธ ตรงนั้นมันมืดหน่อย ถัดไปตรงนี้นะครับประมาณสัก200 เมตรเนี่ยคือ จุดท่องเที่ยวพญาเต่างอยนะครับ นะฮะตรงนั้นเป็นน้ำพุงนะฮะน้ำพุงตรงต้นไม้น่ะนะ ตรงนี้ก็เลยเรียกว่าสวนสาธารณะริมพุง อ่ะเรามาทำอะไร เพื่อนเข้ามา ขายของ มาขายสินค้า ที่ตลาดนัดอำเภอเต่างอย ซึ่งตลาดนัดแห่งนี้จะมีทุกวันพุธนะครับ ทุกวันพุธ ดังนั้นเวลาท่านมาท่องเที่ยวที่อำเภอเต่างอยนี่ก็สามารถ แวะมานะฮะเดินมาจากตรง ด้านหลังของพญาเต่างอยนั่นแหละ ด้านหลังพญาเต่างอยนั่นแหละก็จะมีตลาดนัดทุกวันพุธเนาะ เดี๋ยวไปถามเพื่อนก่อนพอดีติดรถมาถือโอกาสมาท่องเที่ยวด้วย ช่วงเวลาเช้ามืดอย่างนี้ ก่อนจะสว่างก็จะเป็นเวลา set up ต่างๆของร้านค้า ที่มา ขายสินค้าขายของอะนะ พูดถึงว่าเป็น มีอะไรบ้างก็โอ้ มีจิปาถะสากกระเบือยันเรือรบเสื้อผ้า อาหารการกินทุกอย่างฮะตามตลาดนัดที่เราเคยเห็นนะฮะ กาแฟอะไรประมาณนี้นะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลา set up ก่อนที่จะสว่างพอ เริ่มสว่างเนี่ยคนก็จะเริ่มมากันแล้วดังนั้น บรรดาร้านค้าร้านอะไรต่างๆก็จะมากันก่อนเพื่อ มา set up รอให้ ลูกค้ามาดังนั้นก็ต้องมาล่วงหน้า นานๆหน่อย เพื่อเป็นการเตรียมการได้ทัน ลูกค้ามาก็ซื้อได้เลย มีทุกวันพุธเนาะ
ใช่ทุกวันพุธ
ทุกวันพุธ นั้นเวลาท่านมา ท่องเที่ยวที่เต่างอย ถ้ามาวันพุธแล้วก็ มาได้เลยนะฮะตลาดจะมีถึงสายๆนะครับนะ ตลาดจะมีถึงสายๆตั้งแต่เช้ามืดอย่างนี้แหละ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูนั้นมีอะไรกินบ้าง เดี๋ยวลองไปเบิ่ง ออกมาจากธาตุพนมนะตอน ตี 4:30ตอนตี 4:30มาถึงก็ประมาณตี 5:30ใช้เวลา1 ชั่วโมง ออกมาจากบ้านต้องนะฮะสามแยกบ้านต้องอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมก็จะผ่านอำเภอนาแก ผ่านอำเภอโคกศรีสุพรรณมาแล้วก็เลี้ยวเข้ามาจากถนนเส้นหลักนะเส้นสกลนครนาแกนะเข้ามาใน จากเส้นสกลนครนาแกมาก็เข้ามาประมาณ12 กิโลเมตร ถ้ามาจากบ้านต้องก็ประมาณเกือบ70 กิโลเมตรนะ นี่นะฮะ ขนาดใหญ่ขนาดเล็กก็แล้วแต่นะบาง ร้านบาง แห่งก็พื้นที่ขนาดใหญ่พื้นที่ขนาดเล็กนะ อันนี้เขาขายมาเป็น10 ปีแล้วหลายสิบปีแล้ว นี่ไม่ใช่เพิ่งมาขายนะ พื้นที่ก็จะประมาณนี้สำหรับร้านนี้อย่างเงี้ย
เพราะมันจะเอาสิริยนต์มา
โอ้โอ่งอบไก่ โอ่งอบไก่เนาะ
ครับโอ่งอบไก่ครับไก่โอ่งบ่มีครับผม
ไก่โอ่งบ่มีมีแต่โอ่งอบไก่
ครับผม
โอ้แม่นไก่มันอบโอ่งบ่เป็นเนาะ
ครับแม่น
เออมันมีแค่สองขาแค่นั้นเอง <laughs> มันมีแค่สองขามันบ่มีมือเนาะมันเลยอบบ่เป็นมันมีขาไว้ย่างกับปุยเคีย โอ่งอบไก่ โอ่งอบไก่นะครับนี่ เบิ่งนี่ มาจะเช้าเลยบ้านอยู่ไสครับนี่เป็นไง
บ้านอยู่
อยู่นี่บ่อยู่เต่างอยนี่บ่
วัดจอมศรีครับ ทางนั้น โรงเรียนแอดแบ็ก
ฮะ
ทางบ้านธาตุพุ่นล่ะครับ
ทางบ้านธาตุ
ครับ
ธาตุนาเวงพุ่นบ่
ครับผมโรงเรียนแอดแบ็กพุ่นล่ะทางไปทะเลพุ่นบ้านประวัติ
อ๋อ
บ้านชะโนดทางโฮงพุ่นล่ะ
อยู่แถวอัน
โรงเรียนแอดแบ็ก
อยู่แถวทางไปท่าแร่อยู่แถวราชภัฏออกทางนครพุ่นน่ะ
ครับผม
ไปขายอยู่ไสแน่มื้ออื่นมื้อหน้ามื้อ
อื่นนี่หยุดวันศุกร์ก็ไปอัน ดงบั้งไฟดงไฟใหญ่นะ
ดงมาไฟ
ครับผม วันเสาร์ไปท่าอุเทน
โอ้ไปฮอดท่าอุเทนพุ่นน่ะ
ครับผม
วันไหนก็วัดเสาบ่
วัดเสาท่าอุเทน
โอ้ โอ้ตลาดนัดอยู่ท่าอุเทนวัดเสาเนาะ
ทางไปบ้านแพง
เออทางไปมันแพงเลยนครไปอีก
ทางไปบ้านแพงก็เลี้ยวซ้าย ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปนคร
อ่า
ทางโลตัสทางปั๊มน้ำมันบางจาก
อืม
นอกเมือง
โอ้ขายดีบ่นี่มือหนึงขายได้จักตัวเนาะนี่ อุ้ยเฮาเอาโอ่งขึ้นรถมาเลยตัวนี้
ครับผม
ขออนุญาตได้เบิ่งก็ดู
บางมือกับมดบางมือกับบ่มดธรรมดา
เป็นเรื่องปกติ
ครับผม โอ้ไฟลุกคน
พี่จะหอมเลย
ลุกครับลุก
ทานแดงครับ เป็นทานไฟเลยเนาะ
ไม่ได้ใช้แก๊ส
บ่ได้ใช้แก๊สมันสิหอมก็อัน
แก๊ส
เออมันหอมทานเนาะ
ครับผม
โอ้ โอ้ไอ้โต๊ะเท่าไหร่เดี๋ยวพ่อใหญ่
130 140
อ๋อแล้วแต่ไส้แล้วแต่ขนาด
แล้วแต่ไส้แล้วแต่น้ำหนักไก่
อ๋อเขาสิเบิ่งเอง
ครับ โลกว่าก็130
โอ้บ่แพงหรอกนี่ มันหอมที่ว่าอันนี้มันสิหอมพวกอันสมุนไพรเนาะ
ครับผม
โอ้สองเตาสองโอ่งพุ่นแม่เจอโดยบังเอิญเลย วันพุธมื้อนี้วันพุธอยู่เตางอย
เตางอยนัดเสา
วันศุกร์หยุด เอ้ยวันพฤหัสหยุด
หรือหัดหยุด
ศุกร์เดี๋ยวบ้านศุกร์อยู่ดงมาไฟ
ไฟครับผมดงไฟทางพนาพอดี
เสาร์อยู่ท่าอุเทน ตลาดนัดไทยลาวบ่ท่าอุเทนฮะ
บ่แล้วตายาจัดของถุงนี่แหละ
คลองถมท่าอุเทนบ่
ครับผม
โอ้วันอาทิตย์อิหยังกับว่ากันไปอีกบ่
วันอาทิตย์โพนสวรรค์
โพนสวรรค์โพนอำเภอโพนสวรรค์หั่น
ครับผมในตลาดนี่แหละ
เออตลาดคือกันนี่แหละยามมื้อเช้าแบบนี้อ่ะครับขอบคุณหลายๆครับเป็นไง
ผม
อาจจะมืดหน่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวสวยๆเฮาสิมาเบิ่งอีก อันนี้ให้เบิ่งเวลาตอนเช้าเพิ่นอันเตรียมการเตรียมหยังไว้นะพวกร้านค้า ตอนนี้ยังคนยังไอ้ร้านค้ากำลังทยอยมาเรื่อยๆนี่กำลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อย
วันนี้มันมีนัดทางอื่นนะปกติเต็มเลยนะ
ฮะ
มันมีนัดทางอื่น
ๆมีนัดทางอื่น
ครับ
อ๋อคือหมายถึงว่าอันพวก
นัดวันที่นัดวันที่
นัดวันที่ โอ้
เจ้าไปทางอื่น
โอ้ปกติเต็มแล้ว
ครับเต็มแล้ว
คือว่านัดวันที่วันนี้วันที่5
ครับ
มันก็สิไปครบรอบอีกทีนึง
ครับ
แต่ตรง
ไปทางพุ่นล่ะ
แต่ตัวนี้มันนัดวันคือวันพุธ
ครับมันตายตัวอยู่แล้วอยู่นี่นะ
เออมันตายตัวว่า fix ไว้ว่าวันพุธ
ครับ
แต่ที่อื่นมันอาจจะเป็นวันที่5วันที่10 15ที่บ่
ที่3ก็มี
เอออ๋อเขาเจ้าก็ไปตามวันที่อันนั้นนะก็แล้วแต่
สีสงครามมันผ่าใหญ่สีสงครามก็อากาศ
อากาศได้ก็
อากาศอำนวยไปเด้
โอ้ สกลพุ้นน่ะ
ครับ ศรีสงครามกับสกลพุ้นแล้วเนาะ ทางนาวา วันพระใหญ่ นัดเช้ากันแล้ว มันนัดวันที่กันละ
โอ้ อันนั้น คันวันที่มันบ่ตรงเขาก็มานี้ คันมันวันพุธเนาะ
มานี่เต็มเลยแหละครับ
เต็มเลย
อุ้ย มันมาตรงนัดอื่น
เออ แต่ว่ามันเป็นตรงนัดวันที่ เขาก็ไปนัดวันที่ซะก่อน
ครับ
ครับ โอ้ เป็นจังซั่นเนาะ
ครับ สงสัยอยู่หนองบ่อก็มีเหมือน หนองบ่อทางนาแก
อายุซั่นพุ้นน่ะ โอ้ ก็ว่าอยู่มาเทื่อก่อนนี่ มันก็คราวเดียวนึงคนเต็มเลย ไอ้ร้านเต็มเลย
ครับ
แต่ว่าพื้นที่มันใหญ่ มันกว้างอยู่ตรงนี้ มันร่มเย็นดี เพราะว่าอันอยู่ธาตุอะ โอ้ย มันริมโขง
ครับ วันจันทร์อยู่แถวอุเทน นัดไทยลาววันจันทร์
ฮะ วันจันทร์ก็ไปคือกันบ่
บ่ได้ไปครับผม มันหาที่ยาก บ่ได้
อ๋อ เพราะว่ามันจุด มันมีพี่น้องจาก
ครับ พี่น้องฝั่งโน้น
เออ ฝั่งโน้นมาพร้อม มันก็เลยหลาย มันจุดเด่นเนาะ
ครับ
คนมันหลายเนาะ
คนมันหลาย
คนมันหลายก็ร้านค้า
หลายกัน
ร้านค้าก็หลาย มันบ่มีหม่องลง เขาก็บ่ยอมออกคือกัน เพราะว่าเขาขายได้ เพราะคนหลายเนาะ
ครับ
อ๋อ เบิ่ง ไปหาเบิ่งกาแฟก่อนนะ ยามมื้อเช้า เดี๋ยวเพิ่นยังบ่ทันมา ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับผม
โอ้ ขายหยังเนาะแม่ใหญ่
ขายกับข้าวจ้า
โอ้ โอ้ กับข้าว พวกปลาปิ้ง ปิ้งปลาจังซี่บ่ โอ้ นี่ปลาทอดบ่นี่
จะทำปลาราด ทำฉู่ฉี่ปลา
โอ้ ฉู่ฉี่ปลา
น้ำ แต่ยังไม่ราดน้ำ
โอ้ ยังไม่ราดน้ำ โอ้ มาเตรียมการไว้ซื่อๆ ร้านกาแฟอยู่ไสเนาะบัด
โอ้ย
โอ้ มาแล้วบ่
จักแล้ว
เออ บ่เป็นหยัง
เจ้าก็ถามข่อย ข่อยก็ถามเจ้าอยู่
ขนมรังผึ้งก็มี นี่ ของใช้ อาหารการกิน โอ่งอบไก่ อ่ะ บ้าน